เซฟหลวงปู่แสง ความดีแสดงให้คนได้เห็น 100 ปีที่เป็น
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามกับ Channel รีวิวพระนะครับ วันนี้นะผมมีพระสวยๆนะครับนะผมได้มาจากกัลยาณมิตรนะของผมท่านหนึ่งนะฮะมารีวิวให้ชมกันนะครับ เป็น พระที่นะกำลังเป็นกระแสร้อนแรงนะตอนนี้นะก็คือ พระเครื่องนะของหลวงปู่แสงญาณวโรนะครับ วัดป่าดงสว่างธรรมนะอยู่ที่ป่าติ้วนะจังหวัด ยโสธรนะครับนะพระผงรุ่นนี้นะเป็นรุ่นที่2นะครับนะ นี่นะครับนี่ผมได้มานะครับ ก่อนอื่นนะต้องกราบขอบคุณนะครับกัลยาณมิตรของผมท่านนี้ด้วยนะท่านไม่สะดวกนะจะออกนามนะฮะก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณนะคือเน้นย้ำว่าผมได้มาฟรีนะองค์นี้นะครับนะ องค์นี้ได้มาฟรีนะจากกัลยาณมิตรของผมนะจากทาง ยโสธรนะครับขออนุญาตเอามาให้ชมกันเนาะนะครับได้มาองค์เดียวครับนะได้มาฟรีนะครับนะ ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขออนุญาตแกะให้ชมเลยนะครับเป็นพระผงรุ่นที่2นะฮะ นี่นะฮะรุ่นที่2นะครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตดูใบ รายการที่เขาแปะมานะครับนี่คือ หลวงปู่จันนะหลวงปู่แสงนะแสงจันทร์จันดะโชโตนะจันดะโชโตนะครับรุ่นนะครับบารมี9บารมี9แผ่นดินรุ่น2นะครับ ออกเมื่อวันที่นะฮะ27นะเดือนตุลาคมนะฮะปีพุทธศักราช 2558 นะครับออกที่วัดป่าดงสว่างธรรมอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรนะฮะศิษย์พรเพชรสร้างถวายนะครับนะลักษณะของพระเครื่องนะของหลวงปู่แสงเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบว่าก็คือมีลูกศิษย์นะฮะสร้างนะจัดสร้างแล้วก็นำมาถวายท่านให้ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกนะหลังจากนั้นนะเขาก็ถวายท่านทั้งหมดเลยนะโดยไม่มีการหักค่าใช้จ่ายนะคือ เป็นการจัดสร้างนะด้วยคณะลูกศิษย์นะที่ศรัทธานะแล้วก็จัดสร้างวัตถุมงคลของท่านนะครับแล้วก็เอาไม้ท่านปลุกเสกแล้วก็ถวายท่านเลยนะเวลามีลูกศิษย์ลูกหามานะครับท่านก็จะแจกจ่ายนะใครมากราบไหว้นะมาขอพรท่านก็จะแจกจ่ายไปนะครับนะรุ่นนี้นะครับผมสอบถาม เพื่อนนะครับกัลยาณมิตรของผมท่านนี้นะเขาบอกว่าจัดสร้างอยู่ประมาณ 1,000 องค์นะครับนะเนี่ย มีตะกรุดทองมาด้วยนะผมไม่แน่ใจว่า เป็นตะกรุดอะไรนะครับน่าจะเป็นชนวนนะผมคิดว่าน่าจะเป็นตะกรุดชนวนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้ชมนะครับ องค์พระนะครับนี่นะฮะ ลักษณะนะพิมพ์ทรงองค์พระนะครับคล้ายพระสมเด็จนะครับเป็น พระผงนะครับรูปเหมือนนะครับนะพระผงรูปเหมือนนะฮะ พิมพ์เต็มองค์นะครับนะนั่งบนฐาน2ฐานนะครับนะ นี่ฮะ นับเป็น3ฐานก็ได้นี่1 2 3นะครับนั่งขัดสมาธิเต็มองค์บนฐานด้านบนนะฮะก็จะมีเป็นเหมือนดวงอาทิตย์นะครับนะถ้าผมดูไม่ผิดนะครับนี่ด้านหลังนะฮะ รุ่น2นะครับรุ่น9บารมีนะ9แผ่นดินนะครับแล้วก็มี อักขระยันต์ประจำตัวองค์หลวงปู่นะครับนะก็มีคำว่าหลวงปู่แสงจันทร์ จันดะโชโตอันนี้คือฉายาของท่านนะมีทั้ง แรกๆเดิมทีเนี่ยท่านใช้ญาณวโรนะแต่มาระยะหลังนะท่าน มาทราบอีกทีว่า ฉายาของท่านคือจันดะโชโตนะท่านก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็น จันดะโชโตนะครับวัดป่าดงสว่างธรรมนะฮะอำเภอป่าติ้วนะจังหวัดยโสธรนะครับออกพรรษานะครับ27 ตุลาปี 2548 นะครับนะพระผ่านมาเกือบ7 ปีนะครับ 6-7 ปีนะครับถือเป็นพระเก่านะถือเป็นพระเก่านะครับนะพระ 6-7 ปีถือเป็นพระเก่านะครับ เป็นลูกศิษย์สร้างถวายนะขออนุญาตส่องความสวยให้ชมกันวันนี้ผมตื่นเต้นมากนะครับจริงๆผมไปได้พระเหรียญมา6เหรียญนะลูกค้านะครับ นี่คือ ลักษณะมวลสารนะครับนะ องค์พระนะก็จะมีทั้ง มวลสารนะพระผงนะครับของหลวงปู่แสงทุกรุ่นนะผสมกันอยู่นะฮะมีทั้งจีวรเห็นไหมลูกค้าเห็นไหม เห็นจีวรหลวงปู่ไหมครับนี่นะครับนะ มีจีวรมีเกศานะครับมีชานหมากนะครับมีข้าวก้นบาทหลวงปู่แสงนี่เห็นไหมชัดเจนเลยไหม มวลสารแบบแน่นๆเลยครับนี่ รู้สึกนี่เส้นเกศาไหมลูกค้านี่ เห็นไหมครับนี่ เห็นเกศาโผล่ไหมลูกค้านี่เห็นไหม นี่นะครับเส้นขาวๆนี่นะ กล้องไม่ชัดนะนี่เห็นไหมฮะ นี่นะครับนี่ เส้นเกศานะครับนี่นะครับ นี่จีวรอันนี้เป็นตะกรุดไม่แน่ใจว่าเป็นตะกรุดทองฝาบาทหรือเปล่านะครับนะหรือเป็น แผ่นชนวนนะแผ่นจานนะแผ่นทองนะครับ อันเนี้ยจีวรชัดเจนเลยลูกค้านี่นะครับ ครับนี่ เป็นสีหน้าแววตานะครับองค์หลวงปู่นะครับนี่ นะครับยังไม่มีใครลงรีวิวทาง YouTube นะผมเพิ่งได้มานะครับ ได้มานะขนส่งมาส่งสดๆร้อนๆผมก็ลง YouTube เลยนะครับนะ เพื่ออยากจะเป็นวิทยาทานนะครับหวังว่าอนาคตในภายภาคหน้านะครับตอนนี้พระราคายังไม่สูงนะฮะ นะรุ่นนี้นะครับนะฮะที่เขาเช่าหากันในกลุ่มนะครับราคายังไม่สูงนะครับยังจับต้องได้นะฮะใครที่อยากได้ก็ลองเข้าไปดูในกลุ่มนะครับนะตอนนี้ก็ฝนตกนะฮะ อาจจะมีเสียงเนี่ยเสียงฝนมาแทรกนะต้อง กราบขอโทษขออภัยนะพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับนะ ราคาเช่าหายังไม่แพงนะรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ300 350 400 450ไม่เกิน500นะเพราะผมไม่ทราบว่าแต่ละท่านเขาปล่อยเช่าเท่าไหร่กันบ้างนะผมเห็นมาผมคิดว่ารุ่นนี้นะครับยังเช่าได้นะยังไม่เกิน500นะครับราคายังไม่แพงนะไปหาจับจองไปลองไปเช่ากันดูนะครับอันนี้เอามาให้ชมเป็นวิทยาทานนะครับนี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังองค์พระนะครับนี่นะฮะตอนนี้กำลังเป็นกระแสนะระวังของปลอมกันด้วยฮะเช็คเครดิตกันให้ดีนะฮะ นี่ฮะรุ่น2นะฮะรุ่น9บารมี9แผ่นดินนะนี่อักขระยันต์นี่ ชัดๆเลยนะครับนี่ เห็นไหมฮะนี่ พระเก่าครับนะปี58ครับนะฮะ นี่ครับสวยนะสวยงามนะลูกค้าเห็นไหม นะอาจจะมีร่องรอยนะครับนะ มีร่องรอยสักหน่อยนะเพราะว่าเป็นพระผงนะและเป็นพระเก่าด้วยนะครับนะ ต้องกราบขอบพระคุณนะพี่ชายนะต้องใช้คำว่าพี่ชายของผมนะครับเป็นกัลยาณมิตรของผมนะผมจะขออนุญาตเก็บไว้นะองค์นี้นะครับมีแค่องค์เดียวนะครับนี่นะขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะครับ นะฮะนี่นะครับ สวยๆเลยนะครับนี่ส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบพระผงนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าพระผงเนี่ยนะครับเขาจะมีมวลสารมี อะไรที่มันน่าสนใจนะมีมวลสารที่มันศักดิ์สิทธิ์นะมีทั้งพระผงรุ่นเก่าที่พระเกจิอาจารย์เคยปลุกเสกไว้นะมีข้าวก้นบาทมีเกศามีจีวรนะฮะมีคำหมากอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเป็นมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์นะส่วนตัวผมเป็นคนชอบพระผงนะครับซึ่งตอนนี้ก็นะฮะพระผงนะของหลวงปู่แสงก็เริ่มมีราคาจากที่ไม่มีราคานะจากที่ก่อนหน้าที่หลวงปู่ยังไม่มีชื่อเสียงขนาดนี้นะฮะ พระรุ่นนี้ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณองค์ละ50 บาทนะแต่ปัจจุบันราคาดีดตัวขึ้นมาอยู่ประมาณ300 350 400 450ไม่เกิน500นะครับส่วนพระเหรียญเนี่ยแพงมากนะพระเหรียญเนี่ย ไม่ต่ำกว่าพันนะพันขึ้นทุกองค์เลยทุกรุ่นเลยนะพระเหรียญนะครับนะของหลวงปู่แสงตอนนี้เป็นกระแสนะครับร้อนแรงนะครับนะ พระสงฆ์นะผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับท่านเป็นลูกศิษย์นะของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับอยู่ทันหลวงปู่มั่นในช่วงวาระสุดท้ายของหลวงปู่มั่นนะครับนะ นี่นะครับนะ สวยนะครับมีลูกค้าเอาไม้ชมกันก่อนนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับเผื่อใครไปเจอนะไปเจอรุ่นนี้แล้วอยากรู้ว่าพระที่เจอเป็นเก๊หรือแท้นะท่านก็มาเปิดดูคลิปวิดีโอของผมนี่นะ ผมส่องให้ดูแล้วนะครับความสวยงามความคมชัดนี่ดูหน้าหลวงปู่อีกสักรอบนะครับนี่นะฮะ ดูอีกสักรอบลูกค้า นะครับหน้าพระนะครับต้องอย่างนี้เลยนี่ของแท้นะครับนี่ของแท้นะครับนี่ เห็นไหมครับ ชัดเจนนะฮะ นี่คือพระแท้ครับนี่ นะครับ ต้องมีจีวรเน้นๆอย่างนี้เลยนะครับ มีเกศาโผล่มาให้เห็นนะครับนี่ เส้นเกศาโผล่มาให้เห็นเลยนะครับ นี่ของแท้แน่นอนครับลูกค้านะครับใครไปเจอที่ไหนก็นะฮะก็พิจารณากันให้ดีนะครับตอนนี้ก็ นะครับมีมิจฉาชีพนะเข้ามาหลอกขายแล้วนะครับในกลุ่มของหลวงปู่แสงนะครับมีมิจฉาชีพนะเข้ามาหลอกนะมาหลอกก็เดี๋ยว ใครที่อยากจะเช่าหาก็ นะครับต้องตรวจเช็คเครดิตกันให้ดีนะครับนี่นะคือพระผงรุ่น2นะครับรุ่น9บารมี9แผ่นดินนะครับหลวงปู่แสงญาณวโรนะครับวัดป่าดงสว่างธรรมนะอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรนะครับพระอริยสงฆ์นะครับผู้ทรงศีลทรงธรรมนะครับนะ นี่ตอนนี้ก็กำลังเป็นกระแสร้อนแรงนะครับนะก็เอามาให้พี่ๆท่านได้รับชมกันก่อนนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับเผื่อไปเจอนะพระเก๊พระปลอมในวันข้างหน้านะจะได้มาดูคลิปผมนะเดี๋ยวอีกประมาณสัก 2-3 วันนะน่าจะ ไม่แน่ใจว่าวันพรุ่งนี้ถึงหรือเปล่านะครับพระเหรียญผมได้มา6เหรียญนะครับตอนนี้มีลูกค้าท่านหนึ่งปิดไปแล้วนะฮะปิดไปแล้ว1เหรียญตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณ5เหรียญนะมีพระผงนะครับพระเหรียญนะครับ มาน่าจะวันพรุ่งนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพระมาถึงผมจะมาลง YouTube ให้ดูกันนะก็เป็นพระของหลวงปู่แสงญาณวโรนะครับตอนนี้หายากมากๆลูกค้านะเพราะว่า พระของหลวงปู่แสงเนี่ยเป็นพระที่สร้างแจกนะฮะสร้างน้อยด้วยนะครับสร้างรุ่นละไม่เกิน1,000เหรียญนะบางรุ่น500บางรุ่น1,000บางรุ่น100เหรียญนะส่วนพระที่ผมจะได้มาพรุ่งนี้นะครับจะมีเนื้อทองแดงซาตินนะฮะสร้าง500เหรียญแล้วก็เนื้อ ทองแดงชุบเงินซาตินสร้าง800เหรียญนะครับนะราคาผมเช่ามาก็แพงนะแต่ว่าพรุ่งนี้จะเอามาให้พี่ๆท่านได้ดูกันนะครับนะ วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับนะก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะจะเป็นประโยชน์นะครับกับพี่ๆทุกท่านนะครับไม่มากก็น้อยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ